รับซื้อเข้ามาอีก สอง คันครับวันนี้ครับเป็น Toyota Avanza คันนี้ครับ นี่ครับเป็น Avanza ปี สิบสอง นะครับผมนี่ครับเป็นรถอเนกประสงค์นะครับสำหรับคันนี้นะฮะ สีขาวนะครับผมแจ่มๆเลยนะครับผมนี่ฮะ นี่เลยครับผม นี่ดูด้านในของเขานะครับผมก็ยังโอเคอยู่เลยครับยังเลี่ยมอยู่เลยนะครับผม สำหรับไมล์ครับผมอยู่ที่แสนแปดพันนะครับอืมสภาพดีเลยครับสำหรับคันนี้ นี่เลยครับรถอเนกประสงค์ครับเป็นแบบเจ็ดที่นั่งนะครับผมนี่เลยฮะ ก็รับเข้ามาครับผมให้ราคาสูงครับลูกค้าเลยตัดสินใจขายกับเราเลย แล้วก็อีกคันหนึ่งครับเป็น City นะครับสีดำคันนี้ครับปี สองพันสิบแปด นะครับ นี่แหละครับ City คันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับผมอันนี้ลูกค้าไปใส่ไฟตัดหมอกทำติดสเกิร์ตมาใหม่เลยเปลี่ยนล้อแม็กด้วยนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยลูกค้าติดจอมาแล้วครับผมนี่ครับ ติดจอมาเรียบร้อยแล้วครับอันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะ ที่พวงมาลัยเลยไม่มีปุ่มอะไรเลยนะครับผมอันนี้ก็ไมล์แสนเจ็ดครับไมล์ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะฮะ นี่ครับดูรอบๆของเขานะครับผมนี่คือท้ายของเขาบั้นท้ายเขานะครับ นี่เลย ก็รับเข้ามาเรียบร้อยครับสำหรับคันนี้ ก็ประมาณนี้ครับวันนี้ครับรับซื้อเข้ามาสองคันนะครับผมทั้ง Avanza แล้วก็ City นะครับผมใครที่กำลังอยากจะขายรถหรือว่าเทิร์นรถนะครับผมติดต่อมาที่โปรไฟล์ได้เลยครับ